ส่องลุคล่าสุดแอฟ ทักษอรเห็นทั้งตัวแล้วอึ้ง ไม่เหมือนสาววัยเลขสี่ สวยเป๊ะไร้ที่ติจริงๆค่ะสำหรับแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ วัย สี่สิบสาม ปี เราจะเห็นผลงานของแม่อยู่เรื่อยๆ และไม่ว่าแม่จะสวมชุดสไตล์ไหน ก็สวยฉ่ำไปหมด อย่างล่าสุดแม่มาในลุคเดรสเกาะอก ปล่อยผมลอนสวยออกงานอีเวนต์ โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่น Happy Friday ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ แห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่น ทั้งบอกว่ารูปสวยจากลาดพร้าวยังลงไม่หมดเลยค่ะ สวยเกิน อายุ ยี่สิบห้า แน่ๆ หวานใจคุณชานนท์ ตัวเล็กสวยน่ารัก น้องแอฟหรือเปล่านะครับ ก่ออกบวกปล่อยผม เท่ากับพลังทำลายล้างมหาศาล สวยที่สุดเลยค่ะ เป็นต้น